หน่วยหนูน้อยตาวิเศษ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย หนูน้อยตาวิเศษค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ประเภทของขยะการคัดแยกขยะ การกำจัดขยะที่ถูกวิธีประโยชน์และโทษของขยะการป้องกันและการทิ้งขยะนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
ไหวร่างกายกันแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้จุดประสงค์ ของการเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถบอกประเภทของขยะได้ การคัดแยกขยะได้นะคะ 2. นักเรียนสามารถบอกประโยชน์และโทษของขยะได้นะคะ นักเรียนสามารถบอกการกำจัดขยะที่ถูกวิธี และการป้องกันการทิ้งขยะได้ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เราไปเรียนรู้
ผ่านคลิปวิดีโอ
คลิปวิดีโอกันเลยค่ะเด็กๆไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนายจะต้องรู้จักประเภทของขยะ 1. ขยะอินทรีย์ ถือเป็นขยะจำพวกเศษอาหาร ใบไม้ วัสดุเหลือใช้ ที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายนั่นเอง 2. ประเภทรีไซเคิล เป็นขยะที่สามารถนำมาแปรรูป ใช้ใหม่ได้นั่นเอง เช่น แก้ว กระดาษ ขวดพลาสติก โลหะ เป็นต้น 3. ขยะทั่วไป เป็นขยะที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ยากมาก นำไปรีไซเคิลไม่ได้ เช่น ถุงขนมขบเคี้ยว กล่องโฟม หลอด ถุงพลาสติก เป็นต้น และ 4. ขยะอันตราย คือขยะประเภทที่มีสารอันตรายนั่นเอง เช่น ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสีย เป็นต้น สำหรับถังสีเขียวนั้นก็จะเป็นรูปร่างปลาหรือใบไม้ จะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ง่าย เพื่อนำไปทำปุ๋ย สำหรับถังสีเหลืองก็จะเป็นรูปศรวนไป เพื่อให้รู้ว่าเป็นถังขยะที่สามารถนำขยะนั้นกลับมาใช้รีไซเคิลได้อีก เช่น ขวดกระป๋องแก้ว ถังสีฟ้าจะใส่ขยะที่ย่อยสลายได้ยาก และขยะที่ไม่คุ้มค่าต่อการนำมารีไซเคิล เช่น กระดาษทิชชู่ ถุงขนม และถุงพลาสติกเป็นต้น ถังสีแดงก็จะใส่ขยะอันตรายที่มีสารปนเปื้อนหรือสารพิษนั่นเอง เช่น กระป๋องสเปรย์ หลอดไฟที่ใช้แล้ว หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์ที่พังจ้า
ประโยชน์และโทษของขยะ ประโยชน์และโทษของขยะนะคะ สามารถแยกได้ตามประเภทดังนี้ค่ะเด็กๆ เรามาดูขยะประเภทแรกกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ขยะประเภทแรกนะคะคือ ขยะประเภทพลาสติก กระป๋องโลหะต่างๆ ขยะทั้งสองประเภทนี้นะคะ สามารถนำมาล้างทำความสะอาด และนำมาใช้ซ้ำได้ และก็ยังสามารถนำมาใช้ทำงานประดิษฐ์ต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถนำไปขายเพื่อสร้างรายได้อีกด้วยค่ะเด็กๆ ขยะประเภทต่อไปนะคะ คือขยะประเภทกระดาษค่ะ ขยะประเภทนี้นะคะ เราสามารถนำมาใช้ซ้ำด้วยการใช้เป็นกระดาษสำหรับพิมพ์อักษรเบรลให้แก่ผู้พิการทางสายตาค่ะ นอกจากนี้กระดาษนะคะก็ยังสามารถนำมาใช้ทำงานประดิษฐ์ และนำมาขายเพื่อสร้างรายได้เช่นเดียวกับขยะประเภทพลาสติก และกระป๋องโลหะเลยค่ะเด็กๆ ขยะประเภทที่ 3 นะคะก็คือ ขยะประเภทเศษอาหาร ผัก ผลไม้ต่างๆค่ะ ขยะประเภทนี้นะคะ เราจะนิยมนำมาใช้ทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ เป็นปุ๋ยให้แก่พืช บำรุงดิน และยังเป็นอาหารให้แก่สัตว์บางชนิดได้อีกด้วยค่ะ ขยะประเภทที่ 4 นะคะ คือขยะประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จะได้แก่จำพวก แบตเตอรี่ หลอดไฟ โทรศัพท์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ของพวกนี้นะคะ เมื่อเกิดความชำรุด เราต้องนำไปซ่อมแซม และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และเรานะคะก็สามารถนำของพวกนี้ไปบริจาคให้แก่มูลนิธิหรือบุคคลที่เขาเปิดรับบริจาคค่ะ ถ้าหากเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเกิดความเสียหายจนซ่อมแซมไม่ได้แล้ว เรานะคะก็ควรรวบรวมและส่งคืนให้แก่บริษัทที่จุดรับรวบรวมขยะค่ะ ขยะประเภทสุดท้ายนะคะ คือขยะประเภทที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ ดัดแปลงใช้ประโยชน์ จะได้แก่จำพวก ขวดน้ำต่างๆ ขวดแก้ว กระป๋องโลหะ กระดาษ ยางรถที่ไม่ใช้แล้ว เราสามารถนำขยะพวกนี้กลับมาใช้ได้ โดยใช้เป็นวัสดุใส่สิ่งของ กระมัง ยางรถ สามารถนำมาใช้เป็นกระถางสำหรับปลูกต้นไม้ได้อีกด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าขยะมีโทษอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆ อยากรู้ เราไปดูโทษของขยะกันเลยค่ะ 1นะคะ ขยะที่เราทิ้งๆกันเนี่ย ถ้าหากเกิดการหมักหมม จะทำให้ส่งกลิ่นที่เหม็นมากๆเลยค่ะเด็กๆ 2. ขยะที่เราทิ้งนะคะ จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลง ขยะมูลฝอยมีทั้งความชื้นและมีสารอินทรีย์ที่จุลินทรีย์นะคะ ใช้เป็นอาหาร ขยะพวกนี้นะคะ ถ้าทิ้งค้างไว้จะเกิดการเน่าเปื่อย กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวัน นอกจากนั้น พวกขยะที่ปล่อยทิ้งไว้นานๆ จะเป็นที่อยู่อาศัยของหนูอีกด้วยค่ะ 3 นะคะ เป็นบ่อเกิดของการเกิดโรคต่างๆ เนื่องจากการเก็บรวบรวมและการกำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ดี หรือปล่อยปละละเลย จะทำให้มีขยะมูลฝอยเหลือทิ้งค้างไว้ จะเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคต่างๆ ค่ะเด็กๆ 4. ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ขยะเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งมลพิษของน้ำ มลพิษของดิน และมลพิษของอากาศค่ะ 5 นะคะ ขยะทำลายระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อม เนื่องจากมนุษย์เราทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง กำจัดขยะไม่ถูกวิธี ทำให้สัตว์ต่างๆ ได้รับผลกระทบ และสัตว์บางสายพันธุ์ก็ล้มตาย ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ได้เลยค่ะเด็กๆ 6 นะคะ ขยะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อสุขภาพ ขยะมูลฝอยที่ทิ้งและรวบรวมโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะขยะของเสียอันตราย ถ้าเราขาดการจัดการและการกำจัดที่ดี ก็อาจจะส่งผลเสียให้แก่สุขภาพร่างกายของเราได้เช่นกันค่ะเด็กๆ
ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนเรามีวิธีการป้องกันนั่นก็คือ มัดปากถุงให้เรียบร้อย ทิ้งขยะให้ถูกที่และปิดฝาถังทุกครั้ง เพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ งดใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้ากันด้วยนะคะ เพื่อลดภาวะโลกร้อน และอีกวิธีหนึ่งที่เป็นการลดการทิ้งขยะ และทำให้เกิดประโยชน์นั่นก็คือ การนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอแล้วนะคะ มาเรียนรู้ กับคุณครูยุ้ยและคุณครูมุ้ยนะคะ คุณครูยุ้ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง
ขยะอินทรีย์และขยะทั่วไปนะคะ ขยะของเรานะคะก็มีอยู่4ประเภท ก็จะมีขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิลและขยะอันตรายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้ขยะอินทรีย์กันก่อนเลยค่ะ ขยะอินทรีย์นะคะ ก็จะเป็นถังสีเขียวนี้เลยค่ะ คือเป็นขยะเน่าเสียนะคะ และย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร นี่นะคะก็คือเปลือกกล้วยค่ะ นี่เศษผักผลไม้นะคะ แล้วก็มีใบไม้ค่ะ ใบไม้แห้งสามารถทิ้งได้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือถังขยะสีเขียวขยะอินทรีย์ค่ะ ต่อไปนะคะถังที่สองขยะทั่วไปค่ะ คือสีน้ำเงินเลยค่ะเด็กๆขยะทั่วไปนะคะ เป็นขยะย่อยสลายไม่ได้นะคะ หรือสลายได้แต่ไม่เป็นพิษนะคะ แล้วก็ไม่คุ้มค่าต่อการย่อยสลายนั่นเองค่ะ เช่นซองขนมนี่ค่ะซองขนม แก้วพลาสติก ถุงพลาสติก โฟมเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะเรียนขยะ ถังที่3กับคุณครูมุ้ยเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนขยะถังที่3นะคะ ก็คือขยะรีไซเคิลค่ะ หรือขยะถังสีเหลืองนั่นเอง ขยะรีไซเคิลนะคะ เป็นขยะที่ทิ้งไปแล้ว แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งค่ะ ตัวอย่างวันนี้นะคะที่คุณครูนำมานั่นก็คือขวดน้ำค่ะ ก็ทิ้งลงไปเลย อันนี้เป็นพลาสติกค่ะ แล้วก็ทิ้งลงไป ไปขวดนม แล้วก็แก้วกระดาษค่ะ แล้วก็สุดท้ายนั่นก็คือกระดาษค่ะ อันนี้ขยะถังสีเหลืองเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ส่วนขยะถังที่4นะคะ เป็นขยะอันตรายหรือขยะถังสีแดงนั่นเองนะคะ เป็นขยะที่มีสารปนเปื้อนนะคะ อย่างเช่น ขวดสเปรย์นะคะเราก็ทิ้งลงไปเลย หรือว่า ยา เราก็ทิ้งลงไปถ่านไฟฉายค่ะ และในช่วงนี้ที่สำคัญเลยนั่นก็คือแมสค่ะเด็กๆ แมสนะคะ เป็นขยะอันตรายนั่นเองเราก็ทิ้งลงไปนะคะ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะทิ้งลงไปเลย ขยะถังสีแดงนะคะ เป็นขยะอันตรายนั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของถังขยะนะคะมีกี่ประเภทคะมีสีอะไรบ้างนะคะและงานวันนี้นะคะคุณครูอยากมอบหมายให้เด็กๆให้ไป ตรวจดูที่บ้านว่าเรามีขยะอะไรบ้าง เด็กๆต้องมีที่บ้านต้องมีนะคะเช่นอะไรคะ ขยะที่เก็บไว้สามารถนำไป
ค่ะ
ขายได้นะคะเด็กๆไปถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโออาจจะเป็นรูปกับถังขยะหรือเด็กคัดแยกขยะไว้นะคะส่วนงานจากคุณครูยุ้ยคุณครูยุ้ยอธิบายงานค่ะว่าให้ทำอะไร
ให้เด็กนะคะระบายสีถังขยะนะคะ ก็จะมีถังขยะทั่วไปถังขยะรีไซเคิลถังขยะอันตรายถังขยะอินทรีย์นะคะ ให้เด็กนะคะระบายถังขยะให้ถูกสีนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูปุ๊กคุณครูยุ้ยคุณครูมุ้ย
ก็
ก็มา จบเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย